ท่านผู้ชมครับเกมที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับมันไม่ใช่เกมว่า ช่างแม่งเถอะคือเกมนี้นะครับมันแบบว่าให้เรานะครับเป็นอสุจินะครับในการแข่งขันที่เป็นที่หนึ่งนะครับในการเข้าถึงรังไข่นะครับผมท่านผู้ชมครับ ซึ่งผมนะครับก็เคยผ่านวัยนั้นมาแล้วนะครับผมท่านผู้ชมครับแต่ว่ากูจำความไม่ได้เลยนะฮะมากดเพลเร่งเลยนะครับท่านผู้ชมครับโอเคท่านผู้ชมครับเราได้เข้าสู่เกมนะครับอ๋ออันนั้นคือเส้นชัยนะไปเลยไปเลยเฮ้ยเดี๋ยวอ๋อเราห้ามโดนเขียวๆนะท่านผู้ชมครับถ้าโดนคือตายอ๋อโอเคมาต้องเป็นที่หนึ่งครับท่านผู้ชมครับเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหแม่งไอ้เหี้ยกูจะเป็นที่หนึ่งไหมเนี่ย เฮ้ย ที่หนึ่งดิที่หนึ่งดิ อ๋อ P คือหยุด M คือเร็วอ้าวกูตาย <laughs> อะไรวะเนี่ยมันโอ้โหท่านผู้ชมครับมันยากจัง โอเคผมต้องค่อยๆนะแต่ไม่รู้ว่าผมอุ้ยโอ้โหเลือดเหลือสองท่านผู้ชม โอ้เกือบโอเคเราต้องถึงรังไข่นะท่านผู้ชมครับ แบบ ตอนนี้คือผมเอาจริงแล้วท่านผู้ชมครับเราต้องเล่นแบบ คนมีสติเล่นวะโอเคผมจะค่อยๆนะกระดึบโอ้โหท่านผู้ชมครับดูดิ มันแข่งกันไปเกิดนะท่านผู้ชมครับ โอ้โหตัวนั้นตายต่อหน้าต่อตากูเลย ใครๆก็อยากไปเกิดนะท่านผู้ชมครับ มันเลยแบบว่าโอ้โหเดี๋ยวทันปะทันอุ้ยสวยสวยสวยโอเคท่านผู้ชมครับเราจะถึงรังไข่แล้ว โอ้ yes โอเคด่านต่อมาคือด่านอะไรวะเนี่ยโอเคกดเล่นเลยนะฮะ โอ้โห <laughs> ด่านอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวแล้วผมต้องไปทางไหนผมไม่เข้าใจเลยท่านผู้ชมครับ โอ้ย โอ้โหแล้วกูต้องไปทางไหนวะเนี่ย อ๋ออันนี้คือชนได้ท่านผู้ชมครับ อ๋อโอเคชนได้นะชนไอ้สีแดงได้ แปลว่าเรามีโอกาสรอดแล้ววะเฮ้ย เอ้า อ๋อคือผมโดนไอ้ตัวนั้นไม่ได้เหรอโอเคเดี๋ยวเราลองไปทางนี้ดูนะท่านผู้ชมครับ ผมเห็นอสุจิตัวอื่นไปนะฮะ เราพี่น้องของผมนะครับท่านผู้ชมครับ เราพี่น้องที่ร่วมรบกันสู้เฮ้ยไอสัตว์ไม่ มันจะยากเย็นอะไรขนาดนี้วะ ถามหน่อยดิ มึงสร้างไหมใครเล่นฮะไอทิศ มันจะยากไปไหนอะโอ้โหกินไอ้นี่ก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชมครับถ้าเรากินมันใช่ปะไอตัวนั้นก็จะไม่กินเราเว้ย ไปเลยแป๊บนึงนะ ไปทางไหนวะ โอ้ย แม่งเอ้ยแดกได้ปะเอ้า โอ้โหเกือบ โอ้ยต้องหนีต้องหนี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 โอ้โหเม็ดตากูมาแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยรสชาติกูไม่อร่อยหรอก ไปเลยไปเลยไปเลยมึงจะหยุดหาพ่อเหรอโอเคโอเค ผมเก็บพลังมาได้แล้วท่านผู้ชมครับไปเลยไปเลยไปเลยลูกพ่อไปเลย Yes โอ้โห กูไปเกิดสักทีโอ้มันนี่อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะอ๋อ จะเข้าถึงรังไข่แล้วท่านผู้ชมครับ ไม่รู้ใช่ป่ะเอ้าโอ้โหแม่งมาถึงก็โดนแดกเลย <laughs> มึงอะไรของมึงเนี่ยไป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 เราต้องซิกแซกซิกแซกอึ๊บโอ้โหมึงตามกูคนเดียว <laughs> มึงตามคนเดียวดิมึงตามกูคนเดียวนี่นะชิบหาย อสุจิตัวอื่นมีต้องเยอะต้องแยะเฮ้ยอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ โครโมโซมเหรอแล้วนี่คืออะไรอ่ะ กูไปได้ไหมอ่ะเอาไปไม่ได้อ๋อ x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  ต้อง x y ดิต้อง y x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  ต้อง y x ครับท่านผู้ชมครับ y x x ไอ้เหี้ย x ดีโอ้โหเกมบั๊กเกมบอย <laughs> มันต้อง y x ท่านผู้ชมครับแล้วมันยากอ่ะ คือมันแบบการบังคับของมันอะคือยากมากโอ้โหสงสัยอสุจิตัวนี้ร้อนแรง มากโอเค โอ้ยมึงจะ x x ทำไมล่ะ x y x ได้ปะโอเค ท่านผู้ชมครับผมเรียบร้อยแล้วนะฮะไปเกิด ไปเกิดแล้ว ด่านต่อมาเฮ้ยอสุจิเหลือกี่ตัววะ20ตัวใช่ไหมท่านผู้ชมครับ เราต้องเข้าสู่ที่หนึ่งนะ ที่หนึ่งของอสุจิ ไปเลยไปเลยไปเลย กินได้ไหมเนี่ย กินได้เหรอโอเค โหยมันแข่งกันก็ไปเกิดว่ะ แต่เราเร็วกว่าเลย <laughs> เราเร็วกว่านายนายอย่ามาแข่งกับเราเลยไอ้พวกอ่อนเนี่ยถ้าตัวนี้ไปเกิดใช่ป่ะท่านผู้ชมครับ มีแววที่จะเป็นนายกนะนายกเหี้ย นายก <laughs> เอ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะทางตันเหรอ เอา เฮ้ยมันทางตันนะท่านผู้ชมครับ แล้วผมต้องทำไงอะ อ๋อโอเคต้องเก็บเอ้ยเอามันดันผมอะ อ๋อมันคือรังไข่ใช่ปะ คือกูไปเกิดใช่ไหมฮัลโหลหรือยังไง อ๋อกูเกิดแล้ว ท่านผู้ชมครับ เป็นเด็กเป็นเด็กโอเค เด็กทารกหน้าตายังไงวะอยากรู้ว่ะ โอ้ยหัวโตใช่ไหมเลย <laughs> โอเคจบเกมสักทีครับท่านผู้ชมครับโอเคท่านผู้ชมครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ก็บ๊ายบายนะท่านผู้ชมเจอคลิปหน้าเกมนี้ถือว่า อะไรไม่รู้ <laughs> กูหาเล่นจริงเลยบ๊ายบายนะครับ